ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ
You know, I think I'll tell you the story of my life.
Little B. I want to hear.
สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเหรียญหนุมาน พระอาจารย์เต้ยวัดสวนไทรจังหวัดสุพรรณบุรีมาให้ดูนะครับ เป็นพระที่กำลังมาเลยครับ สวนกระแสเศรษฐกิจโควิดนะครับ ที่พระละเขาลงกัน พระอาจารย์เต้ยนี่ราคาสวนกระแสเลยฮะ ขึ้นโอ้โห ผมเองก็ตกใจนะฮะ ไม่น่าเชื่อจริงๆว่าจะขึ้น เหรียญนี้เป็นเหรียญนวะนะครับ จานเต็มเลยอะแน่นอนจริงอะเหรียญเนี้ยโอ้ยเอามาให้ดูความสวยกันนะครับ มีราคาเดี๋ยวนี้เล่นกันเท่าไหร่เปลี่ยน
ยังไม่รู้เลยว่ะ1,000 กว่าบาทอ่ะ
ถ้าจะเช่าก็เป็นพันแน่
อืมใช่ประมาณ
ต่ำกว่านี้ก็หาไม่ได้แล้ว
ใช่
<laughs> พระเพิ่งพระใหม่ๆนะครับ แต่ราคานี่โอ้โหผมพูดเลย ตอนนี้ก็ทะลุเป็นพันนะฮะ แต่ว่าก็บอกไม่ได้จริงๆว่าเท่าไหร่นะครับ เขาว่ากันว่าเนื้อพิเศษอะไรเงี้ยโอ้โหราคา ไม่น่าเชื่อจริงๆครับทะลุทะลวงเลยอะเอาเป็นว่าผมไม่พูดแล้วกันเนาะเดี๋ยวหาว่าปั่นราคากันเนาะเหรียญนี้เป็นพระน่าเก็บครับพระอนาคตเผื่อพี่ๆท่านไหนเข้ามาดูนะครับ ไม่รู้ว่าจะเก็บพระอะไรผมแนะนำนะ พระราคากำลังมาเลยครับ ถ้าคลิปนี้ดูแล้วมีประโยชน์ยังไงผมฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ